จันจ้าจันจ้าจันจันจันจ้าจันจ้า
โอ้ยไงท้องไปแล้ว
อืมไปตัดไหมก็ลูกเนี่ยครับ เนี่ย
อะไรฮะ
ตัดไหมครับข้างนอกอากาศเย็นนะเดี๋ยวไม่ต้องผูก ผูกอันนั้นหนูไปป่ะลูก
ผูกโบฮะ
<laughs> ผูกสายไงลูกแล้วหมอจะตัดยังไงหนูไม่ดิ้นเหรอ แม่จับมันก็ดิ้นตายอยู่เนี่ย
ตา ผมงงฮะ
งงนะมันต้องงงนะเดี๋ยวมาตัดไหมค่ะลูก
ใครหายไปไหนผมงงฮะ
พอได้วิ่ง นั่งระลึกชาติก่อน เก่งจังนะ
เก่งอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
เอาเก่งนะสิที่สามารถพิชิตเอาไข่ออกไปได้ จ้าจัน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 จ้า อืมขนมจะมาแล้วบอก เอฟ ซี ด้วยนะ แล้วผมไปตัดไหมก่อนครับแล้วผมมามาขายขนม
มีลูกหนู
รักหนูที่สุดเลยลูกคนนี้
แต่หนูไม่รักแมว
ไม่รักแม่ก็ช่างเถอะใครไม่รักแม่ก็ดีแล้ว
เออ
ค่ะ
แล้วก็ดมไปเลย
ไม่รักโอ้โหรักกันเท่ากันเนี่ยแต่น้องมันเพิ่งมาไง
เออ
จ้ะ หนูอยู่กับแม่มาตั้งจบป่าเลยวะ
จุกเลย
จบป่าต้องต้องจบปะนะกระดากระดาหนูก็ต้องจบปะนะ
จุกจุกเลย
อืมต้องจบค่ะ แอปปี้ก็คิดถึงหนูอยู่อะ
เออ
เพราะว่าแม่หลงเฮียนินนะมั่งไม่หลงหรอกลูก หลงก็ทุกคนนะลูกอะนี่แม่แก่แม่
นี่นี่นี่มี
น้องก็คือแม่แก่ไง
นี่นี่นี่มีกี่
ดาแบบ
มีนี่นี่มีหนู
อ๋อกูก็เวียนหัวเหมือนกันนี่นุ่นเลย
นี่นี่มีกี่นี่นี่มีหนู
จะมานี่เวียนหัวตลอดแล้วก็ลูกเนี่ยเนาะ หม่อมกันจะทุกต้นนะลูกเนี่ย
นี่
จ้า แม่พาน้องไปตัดไหมก่อนนะหนูจะไปเป็นเพื่อนน้องไหมใครเป็นเพื่อนน้องมั้ง
นี่มีไปมี
เดี๋ยวเอากงมาแล้ววิ่งสนั่นหมด รู้เลยว่าจะไปหาคุณหมอ ทักก็จริงเลยทักก็จริงเลย